เราจะมีแขกรับเชิญคุณน็อตคุงนะครับ ดีครับผม
ขอตอบคำถามว่า
โอเคนะโอ๊ย
เอาเริ่มเกมทุกคนต้องหยุดค้างเช็คอัลติเมท เมื่อกี้เราให้นายเปิดนั่นเราเดี๋ยวเราเปิดก่อนแล้วกันนะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านกันเลยผมหมอนะครับ
โอเค
วันนี้ก็จะมาเล่นเบสวอลในเซิร์ฟสินกันนะครับเดี๋ยวของอยู่ตรงไหน
โอ๊ย ซึ่งพวกเราแหลกมากเลย
เขาเหล็กมากบ้านเด็กกระจอก
ขอดูคนแย่งทองอะโอเค
นี่สงสัย คนข้างบ้านมันจะมา เงะมันจะมาเงาะแงะ มันจะมาเงาะแงะทองเฮ้ยไม่ใช่มาเงาะแงะเนี่ย
ใจแรก
โอเคตอนนี้ไม่เหล็กละ slow motion เลย เราจะรอให้เพื่อนเราไปเราจะแลกอาวุธไปก่อนเดี๋ยวนะ เพชรอยู่ไหนอ๋อนี่ไงเพชรอยู่ข้างนอกได้เยอะแล้วด้วย ดีมากเลยสองก้อน
เราจะตอบไปทีมแดงอะ
<laughs> เราขอดาบก่อนแล้วกัน
รายแรกอาวุธมาให้เราเลยสิ
ได้เลย เฮ้ยกดผิดชิบหาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราจะไปถึงทีม
ส่วนเหล็กก็คงยังไม่พอที่จะซื้อ
เดี๋ยวเราแลกเองไม่เป็นไร
เอาไปเราได้ชุดเกราะมาแล้ว แต่คงไม่มีเสื้อนะ เพราะว่างบไม่พอ งบประมาณไม่พอการใช้จ่ายเฮ้ยมีดาบอยู่มีดาบอยู่เซตเอาดาบไป
เราเลือกของมาเยอะเลย
โอเคได้เวลาไปบุกตะลุยแล้วบุกตะลุยตุ้ยตูด
เป็น
ได้เวลาไปตุยตูดกันแล้วทำไมเราวิ่งไม่ได้หรอ
เราได้ดับ
หมอฝรั่งติดขาหรือยังไง
ผมอาจจะแหลกหน่อยนี่นะ เพราะไม่ได้แบบเล่นเชิญ
วันนี้มาโชว์กากเฉยๆโชว์เทพไม่ได้เรายังโหดไม่พอ โอเค
ไม่ได้ผมไม่พอหรอก
โอเคโอเคโอเค โอเคไม่โอโคนะครับเฮ้ยมึงเป็นใครวันนี้เดี๋ยวโดนตุยเลยเอ้ยเจ็บแม่ เฮ้ย <coughs> เจ็บคอ
โอเคนะครับ
เมื่อเล่นเบสบอลมา 4-5 เดือนแล้วไม่เก่งเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนมือไว ไปแล้วแถเริ่มแถเรื่องของตัวเองละ เริ่มโม้ละเริ่มโม้ละ เดี๋ยวนะเหล็กอยู่ไหน
วันนี้เป็นที่
เดี๋ยวเราไปเป็นหน่วยกล้าตายเองเซตอยู่ไหน
รู้สึกว่ามันจะปกป้องฐาน
เซตอยู่ไหนนี่เดี๋ยวนั้นเราเป็นหน่วยกล้าตาย
แล้วเดินมาพร้อมกับเรา ถึงนายจะกล้าตาย
หน่วยกล้าตายมาแล้ว ไม่มีหน่วยกล้ารอดเลยเหรอ
อุ้ยเช็ดละ
เซตกูไม่มีอาวุธเลย
มากับเขาดิเรามีดาบอยู่
เดี๋ยวเราจะไฟเฮ้ยตัดทางทำไม อ๋อตัดทางอันนี้สินะ
รับไปต่อเลย
ทองนี่มันไร้ค่ามาก โอ้สี ทองกระจุยไปแล้วนะครับ พอดูเพื่อนเรามันหนีแล้วคนนึงไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเราเก่งเลย
เออเราเก่งไงเฮ้ยเดี๋ยวเซตเอาบล็อกมาหน่อยสีเหลืองมันหยุด
เพื่อนเรา
slow motion หรือเปล่าวะ เอาทำไมทุกคนหยุด slow motion แล้วทำไมเรายังทำอะไรได้
เออเขาไม่หยุดอยู่ทีเดียวอ่ะ
รู้สึก ทุกคนหยุด slow motion ทำไมมีคนบินได้ด้วย
นี่
เฮ้ย และนี่คือปรากฏการณ์ลับ ถ่ายรูปไปเลยคนบินได้ โอเค อ้าวหลุดคุณพระ
เอ้า
หลุดเฉย
ไม่เป็นไรขอบคุณนะครับ
อ้าว เนื่องจากเมื่อกี้เซิร์ฟหลุดเข้าไม่ได้เราก็เลยเปลี่ยนเซิร์ฟและเปลี่ยนมินิเกมไปลง
แล้วก็กลับมาก็เหรอเนื้อมันค้างแล้วมันเขียน
ทำเสียงรอทำเสียงรอต้องเสียใจกันด้วยนะครับ
ได้แล้วเปลี่ยนอะไรมันเจอ
ไปลงได้แล้วไป3 2 1กระโดดตบ
แล้ว โอ้ย
จึ๊บ
ที่
เอ้ยเลือกสายแป๊บ แล้วมันเลือกสายได้ตอนไหนวะ เราแนะนำว่าให้เอาสายธนูนะเพราะว่ามันจะได้มีธนูโหดๆได้เราอะ
ไม่ได้
ลงมาแล้วเซตตรงไหน
อุ้ยเรามีรองเท้าเพชร
เราไม่มีรองเท้าเพชร
แต่เราไม่มีของ
เดี๋ยวนะ หยุดท้าย
ต้องให้ เราเก่ง
โอเคเนื่องจากไม่มีผู้ชนะเราสองคนเลยเฟล
ปะไปต่อเลยด้วย
ไปต่อถ้ายังไม่ชนะ ถ้าอีกสองตาตาย
เฮ้ยนายอย่าเพิ่งกระโดดนะ
อย่าเพิ่งกระโดด
กระโดดอย่าเพิ่ง
3 2กระโดดลงนะ
ฮะ
นี่เอามา
อันน้องเป็นไปแล้วจึงแก่
และนี่ก็คือเสียงร้องของผู้รับแขกรับเชิญของเรา
ฮะ
เสียงร้องเพลงของแขกรับเชิญของเราเสียงช่างไพเราะ
อะไร อัดคลิปกูพี่ ฮะ ชื่ออะไร ชื่อมอส จะไปดู
เอ้ยไม่ต้อง
คลิปจะไปดู
ไม่ต้องสื่อสารพี่นะก็ได้บ้านเราก็เสียงดังเหมือนกันแหละ
เล่นอะไรน้องเล่นอะไร
อ๋อเล่นไมค์ครับ
เซิร์ฟไหนเซิร์ฟน้องไง คอสโม
น้องรู้ไหมลูกตาถ้าจะว่าลูกมันต้องอาบน้ำจากพ่อมันถึงจะไม่ไกล
โอเคไปตรงกลางไหมไปตรงกลางกันนะ
ไปก่อนเลยเดี๋ยวเราตามอะไรเนี่ยอะไร
เฮ้ยตกเชียร์แล้ว
เยี่ยมนะ ตกตายแล้ว
ตาย อีกแล้ว ตีผู้ชนะเอาอีกสักตาหนึ่งแล้วกัน ชนะเหรอ ชนะเหรอ
อะไร มันก็ไม่ได้เล่นที
แล้วไหน
แค่เฟม
กูวิ่ง
เออ
แล้วกูวิ่งเปล่า
ไปเล่นไปเล่นบ้า
ไม่
เขาเล่น ด่ากูคน
โอเค
นะ
ครับ
นะ เป็นไม่ได้นี่
ไอ้แฟมแฟม
แม่
แฟม
มาเด็กหนูว่าป้าพี่มาไปเรียนเจ้า
แฟม
แม่ดีได้แล้วเราพูดไปไม่มันไม่กัน
แฟมโลแฟม
เอสตายเอ้ยเซตตายหรือยัง สิ้น
ไอ้แฟมอยู่เปล่าวะ
ตายหรือยัง อยู่ไหน
ไอ้ ชื่ออะไรคนหนึ่งอะชื่อมอนไง มอนแฟม
อยู่นี่ไงนี่ใครเนี่ย
โอเค
เธอคนแม่นี่เกมอะไร
อ้าวหายเซต
เฮ้ย
แฟม
อุ้ย
แฟมนี่เกมอะไรแฟมนี่เกมอะไรแฟมแฟมแฟม
จะหวานขึ้นนะเจอละ
เซต มานี่หน่อย
นี่เกมอะไร
เออ
แต่เล่นกูวิ่งกับพี่บอก
ปิดเซิร์ฟก่อนไหมดูแล้วแต่ละคนก็ไม่ค่อยว่าง เฮ้ยปิดคลิปก่อนไหม
ครับ
มาเลย
วิโรจน์ได้ฮ่าฮ่า
นะ
พี่ไหน
ก็
มา
สำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ถามมันมีเกมอะไร